มีโอกาสได้เช่าพระภาพถ่ายรุ่นแรก มีโอกาสได้เช่าพระ หลวงพ่อกวยชุติธโลนะครับ ยกชุดเลยนะครับครั้งนี้เนี่ยตั้งแต่ผมเล่นพระมาเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ ได้เช่าเป็นหลวงพ่อกวยทั้งหมดเวลาไปเช่าพระนะฮะปกติจะมีเกจิอื่นด้วยใช่ไหมฮะแต่ครั้งนี้ที่ผมเช่าเนี่ยเป็นหลวงพ่อกวยทั้งหมดเลยนะฮะก็จะมีนี่ ภาพถ่ายรุ่นแรกนะฮะหลวงพ่อกวยอันนี้เป็นกระดาษหนังไก่ นะฮะนิยมสุดนะครับแล้วก็จะเป็นนี่ฮะ เหรียญนโมตาบอดหรือเหรียญรุ่นสอง นะครับแล้วก็จะเป็นนี่สิวรี เนื้อผงใบลานนะครับแบบนี้ไม่มีย่ามนี่คือนิยมนะฮะ นะครับแล้วก็ได้นี่มานี่นี่ที่เด็ด นะครับนี่เหรียญหลังหนุมานนะฮะ อรหังเต็มน้ำทองสวยๆเลยนะครับแล้วก็อีกเหรียญนึงเป็นหลังยัน นะครับสวยมากนะครับผมก็จบมาหลายๆแสนบาทนะฮะชุดนี้พอจบเสร็จปุ๊บนี่ฮะ นี่น้องชายผมนี่สายตรง นี่น้องปลอนปลอนพระเครื่องเนี่ย นะฮะสายตรงหลวงพ่อกวยก็มาขอแบ่งปันไปแต่ผมขอเก็บ องค์อรหังเต็มไว้หนึ่งองค์นอกนั้นให้น้องปอนไปหมดเลย นะครับสำหรับใครนะที่มีพระเครื่อง พระบูชานะฮะสามารถส่งมาทาง ไลน์ Official ได้เลยนะครับหรือใครมีพระหลวงพ่อกวยแบบนี้สามารถส่งมาทาง ไลน์ Official ได้เลยนะครับเดี๋ยวเบนซ์เทอดไทไปหาถึงที่ได้รับเงินสดแน่นอน โอเคครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ